สวัสดีครับร้าน พี ซี Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี สามสิบสี่ แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ที ครับ สภาพพร้อมใช้งานครับผม รถไม่ได้แจ้งจดทะเบียนนะครับ ไม่มีเล่มครับผม เพิ่งมาถึงครับผมก่อนอาบน้ำแต่งตัว ตัวรถสีสันเดิมๆครับ มีพ่นสีมาตรง บังโคลนนะครับผม สองฝั่ง ฝั่งซ้ายมีผุนะครับ ยางใช้กันยาวทั้งสี่เส้นครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผานหกครับ ใบสวยๆทั้งทั้งหมดเลย ใบสวยๆทั้งหกใบครับ เลขไมล์มา สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมงครับผม รถสตาร์ทติดง่ายครับผม เครื่องไม่เขกไม่ไอครับ ไฮดรอลิกใช้งานปกติหางหลังไม่กระตุกครับ ท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สอง ครับผม ร้าน พี ซี Tractor ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์หนึ่งกิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม สามกิโล และห่างสี่แยกบ้านจาน เจ็ดกิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ